เราก็จะมาดูกันนะครับว่านักเตะที่มีค่าตัวไม่เกิน 10 ล้าน จะมีใครกันบ้างที่ติดท็อป 10 ในเรื่องของการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาเฟ้นหานักเตะ ที่น่าใช้ในกิจกรรมของ การเดินทางของฮีโร่เราก็จะมาดูกันนะครับว่านักเตะที่มีค่าตัวไม่เกิน 10 ล้าน จะมีใครกันบ้างที่ติดท็อป 10 ในเรื่องของการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง หรือว่าสปีดต้นและสปีดปลายนะครับ ก็สำหรับนักเตะที่ผมคัดเลือกมาแล้ว จะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ ก็แล้วแต่ทุกคนไปตัดสินใจเลือกใช้นักเตะกันนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวที่ 1 ก็คือ ดินาตาเล่นะครับ ตำแหน่ง CF OVR 106 สัญชาติอิตาลี การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 133 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 122 skill boost กองหน้าตัวต่ำ มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 ดินาตาเล่ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 137 เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าดินาตาเล่จะติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 7 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 5 เท้าที่ถนัดซ้าย 5 ขวา 5 ส่วนพลังงานก็ 9 หลอด skill move 4 ดาว ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ แล้วก็ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 4,340,000 นะครับ สำหรับดินาตาเล่ร่างนี้ในตำแหน่ง CF ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบตัวนี้ก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับ ราคาไม่เกิน 5 ล้าน ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เราไปดูตัวที่ 2 ก็คือ เคฮิล ตำแหน่ง CF OVR 105 สัญชาติออสเตรเลีย การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 120 ส่วน ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 113 skill boost กองหน้าตัวเป้า มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 เคฮิลก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ 135 เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเคฮิลจะติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็ว ติดอันดับที่ 6 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 13 เลยนะครับ มาดูเท้าที่ถนัดก็คือซ้าย 4 ขวา 5 ส่วนพลังงาน 9 หลอด skill move 3 ดาว สำหรับผมถือว่า เล่นยากนะครับ ส่วนถ้าใครเล่น 3 ดาวได้ก็ถือว่า เป็นตัวที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ มาดูค่าตัวก็อยู่ที่ 3,990,000 นะครับ ในขณะนี้ ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงนะครับสำหรับใครที่เล่น 3 ดาวได้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับ ไปครับ เราไปดูตัวที่ 3 ตัวที่ 3 ก็คือ ลิเคนตำแหน่ง CAM OVR 107 สัญชาติเยอรมนี การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 128 ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 118 skill boost การยิงลูกไกล มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็ว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 ลิเคนก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ 148 เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าลิเคนจะติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 8 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 16 เลยนะครับ มาดูเท้าที่ถนัดก็คือซ้าย 5 ขวา 5 พลังงาน 8 หลอด ส่วน skill move 4 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 8,740,000 เลยนะครับ ก็ลิเคนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้ในกิจกรรมการเดินทางของฮีโร่นะครับ เราไปดูตัวที่ 4 ก็คือ อัลเบดี้ เปเล่ ตำแหน่ง CAM OVR 105 สัญชาติกาหน้า การเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 130 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 120 skill boost การยิงลูกไกล มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็ว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 อัลเบดี้ เปเล่ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ 150 แล้วก็มาดูกันนะครับว่าอัลเบดี้ เปเล่จะติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 6 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 15 เลยนะครับ มาดูเท้าที่ถนัดก็คือซ้าย 5 ขวา 5 พลังงาน 9 หลอด ส่วน skill move 5 ดาวเลยนะครับ ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 5,670,000 ก็ เปเล่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับ ในเรื่องของความเร็วและค่าตัวที่ประมาณ 5 ล้านกลางๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ไปครับ เราไปดูตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 ก็คือ กัมโปสนะครับ ตำแหน่ง GK OVR 105 สัญชาติเม็กซิโก ตัวนี้ ค่าพลังงานถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับ มีค่าพลังงานที่น่าใช้นะครับ แล้วก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ความสูงนะครับ สูงแค่ 170 นะครับ ถ้าเทียบกับ GK หรือว่าผู้รักษาประตูตัวอื่นๆก็ 180 190 ไปแล้วนะครับ ก็ที่ติดอันดับนี้ก็คือ เรื่องค่าพลัง ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ สำหรับค่าตัวของกัมโปสก็จะอยู่ที่ 7,600,000 เลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบกัมโปสก็ถือว่าตัวนี้มีค่าพลังที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม